ในซอยของที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีป้ายแบบนี้แปะอยู่เรื่อยๆครับนี่คือป้ายอย่างหนึ่งนะฮะในการอธิบายว่าต้องระวังเด็กนะครับขับรถเด็กไม่ใช่ระวังนะฮะแต่รถต้องระวังเด็กนะฮะเพราะว่าจะมีเด็กวิ่งตัดถนนอยู่เรื่อยๆคอยระวังหน่อยนะครับก็มีการเตือนเพื่อที่จะให้นะฮะ การเสียชีวิตหรือการสูญเสียน้อยลงครับก็อ่านว่าโคโนซากิ กักุโดโอ โอดันอาริสปีโดโอโตเซก็คือจากนี้ไปใกล้ๆนี้จะมี สถานที่สอนหนังสือให้กับเด็กนะฮะการขับรถให้ชะลอความเร็วด้วย การมีป้ายเตือนบ่อยๆจะทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้ผู้คน อ่านบ่อยๆอ่านบ่อยๆก็เหมือนกับซึมซับซึมซับเหมือนกับการโฆษณาเนาะถ้าเราโฆษณาเห็นเครื่องดื่มชนิดนี้บ่อยๆบ่อยๆก็อยากได้ก็คือถ้ามีการแปะแบบนี้บ่อยๆก็ทำให้ตัวเอง คนขับรถก็จะช้าลงช้าลงรักษากฎมากขึ้นแล้วก็ช่วยดูแลความปลอดภัยให้เด็กมากขึ้น